อยู่คอนโดยังไงให้เหมือนอยู่บ้าน คอนโด 2 ชั้นพื้นที่ใหญ่จัดเต็มทำเลใจกลางเมืองใกล้เมเจอร์ Ratchayothin และ BTS Ratchayothin ที่นี่คือ Wind Ratchayothin ห้องที่กุ๊กจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นห้อง Duplex ขนาด 145 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน เปิดประตูเข้ามานะคะ จะพบกับ living area ที่กว้างขวาง และไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ คือวิวโค้งถนนรัชดาและตึกช้างค่ะ ถัดมาจะพบกับโซนครัวค่ะ ใครเป็นสายทำอาหารถูกใจแน่นอน และโซน dining area นะคะ เขาสามารถรองรับได้ถึง 10 ที่นั่ง ถัดมาจะพบกับห้องนอนด้านล่างมาพร้อมกับตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่ สามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ ส่วนของด้านบนค่ะจะพบกับห้องนอนเล็กและห้อง master bedroom ค่ะ ห้องค่อนข้างกว้างขวางสามารถ take view ได้ทั้งสองฝั่งของห้องนอนเลย มาในราคาเพียง 15.5 ล้านบาท ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆกับ 145 ตารางเมตร หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อกุ๊ก Yoknew เข้ามาได้เลยนะคะ